สวัสดีครับวันนี้นะครับ จะมารีวิวนะครับ CBR Triple R นะครับหรือ Honda 3R นั่นเองครับ Cbr 3R นั่นเองครับ ในท้องถนนนี่หายากมากๆนะครับอันนี้เป็นรถของ รุ่นพี่ท่านหนึ่งนะครับผม คันนี้ก็แต่งคลีนๆแต่สวยงามมากครับ ขับไปไหนไม่อายใครแน่นอนครับคันนี้ เป็นรถของพี่ก๊อฟนะครับ แต่เจ้าของเขาไม่ค่อยขี่หรอกครับคันนี้ <laughs> เจ้าของเล่นแต่เกมนะครับ เป็นรถที่หายากมากครับแล้วก็ แรงมากเลยครับ เป็นรถที่ว่าเกียร์4นี่ก็วิ่ง299แล้วนะครับผม เกียร์ยาวมากๆนะครับ ของแต่งคันนี้คร่าวๆก็ประมาณ 300,000 บวกๆนะครับคันนี้ ขอเจ้าของเข้ามารีวิวนะครับ แต่รถตัวเองยังไม่ได้รีวิวเลยนะครับ ผมจะมาไล่ให้ฟังนะครับผม มีชิวหน้าครับ MRA นะครับ ขออภัยเสียงที่ เข้ามาด้วยครับพอดีเป็นมือใหม่นะครับ ชิวหน้านะครับ MRA จะประมาณ 3,600 มั้งครับ 3,000 กว่าบาทแล้วก็โอดกระจกครับ กระจกของ Lightech นะครับ อันนี้ไม่ทราบราคาอะไรนะครับ คันนี้ของแต่งเบิกใหม่ทุกชิ้นนะครับ ไล่ตรงไหนดีเอ่ย ชุดบนนะครับ ชุดบนนะครับจะเป็นลอสซี่นะครับแบมโบ้ลอสซี่ อันนี้ก็อยู่ประมาณ 6-7 หมื่นครับ ประมาณน่าจะ 70,000 ไม่ชัวร์ราคานะครับ แต่มาประมาณนี้นะครับ 6-7 หมื่น เบิกมือสองก็น่าจะ 55,000 มาครับ ราคาตลาดนะตอนนี้ แล้วมี สวิตช์ประกับนะครับ WRS ครับ 18,000 ครับ แล้วก็จะมี คลัตช์โคเคนครับ ตัวนี้ โคเคนตัวใหม่ อยู่12,000 13,000 ครับ แล้วก็ ครอบถัง โหนกคาร์บอน อันนี้คาร์บอนทั้งคันเจ้าของเขาบอกมารวมหมดคาร์บอนได้ประมาณ 30,000 นะครับ แล้วก็ ฝาถังน้ำมันปลดไว้ครับของ TWM ครับนี่ก็ 3,000 กว่าบาทครับไม่แพง ก็ท่อน้ำแซมโก้ครับ แซมโก้ท่อน้ำแซมโก้น่าอยู่ หมื่นนิดๆมั้งครับ ผมไม่ชัวร์ขออภัยนะครับถ้าบางอย่างไม่ตรง ก็จะมีล้อมาเชสครับ มาเชสซินี่ชุดนี้เนี่ยอยู่ 120,000 ครับ แต่จานกับปั๊มยังเป็นปั๊มเดิมที่ให้ติดรถมา เพียงพอแล้วครับเจ้าของบอก มีโช้คหน้า Öhlins ครับอันนี้โรงงานให้มาเลยนะครับตัวสำหรับ3R ตัว SP ตัวท็อป จะได้โช้คหน้า Öhlins ไฟฟ้า แล้วก็จะมี โช้คหลังครับ Öhlins มาจากโรงงานเลยนะครับ ถ้าเป็นตัว SP แต่ถ้าตัวธรรมดา ไม่ได้มานะครับ แล้วก็ ชุดบนไปแล้ว นี่เป็นท่อครับอันนี้ Akrapovic Full System ครับอันนี้อยู่ 86,000 ครับอันนี้ full มาเลยครับ แต่ท่อเดิมเขาให้อาคามนะครับแต่ว่าเจ้าของเขาไม่ชอบครับ เขาบอกมันไม่สุดนะครับ full มาเลยนะครับ แล้วก็จะมี นี่ครับ ด้วงครับด้วงครับไม่แพงครับหมื่นกว่าบาท 16,000 17,000 ครับด้วง HP แล้วก็มี เกียร์โยงครับเกียร์โยง ของอะไรก็ไม่รู้แต่เจ้าของเขาบอกมา20,000 กว่าบาท ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าของยี่ห้ออะไรนะครับ หมดแล้ว แป๊บเดียวหมดแล้วรีวิวอะไรครับเนี่ย แล้วก็จะมี พวกโซ่ครับโซ่ DD นี่เกต โซ่ DD เกตนักแข่งครับ แล้วก็อ๋อคันนี้มีการ จูน reflash นะครับจูน remap มา ที่ AP Shop นะครับเปลี่ยนปากแต่ แล้วก็เปลี่ยนกรองอากาศเป็น BMC แล้วนะครับ ว่าถ้าเกิด ไม่จูนปลดแรงม้านี่ แรงม้ามันแค่160เองนะครับ มันล็อกมาครับมันต้องไปปลดนะครับ สามารถนะครับมันเป็นกิเลสเลยนะครับเท่มากเลยหรูหราครับ เปิดสวิตช์นะครับแค่เอา กุญแจไว้ใกล้ตัวเรา เรากดปุ่มนี้ครับหนึ่งที นี่นะครับ หน้าจอจะขึ้นนี้เลยครับ มีบอกละเอียดบ้างครับรถเอียงกี่องศา ผมก็เล่นไม่ค่อยเป็นครับไม่ใช่เจ้าของรถ ตัวเองยังเล่นไม่ค่อยเป็นเลยครับ มีพวกสวิตช์ปรับโหมดอะไรเงี้ยครับ เดี๋ยว จะไม่ให้ฟังเสียงรถกันนะครับ เสียงจะนุ่มๆนะครับ เสียงจะนุ่มๆ เพราะเป็นท่อยาวครับ นุ่มๆนุ่มๆ เสียงนุ่มๆ แต่บอกเลยวิ่งแน่นอนครับคันนี้ รอบปลายก็จะดังมากเลยครับท่อ ฟิลเหมือนรถแข่งเลยครับ นี่ครับ ปิดจอก็เท่อย่างเงี้ยเลยนะครับผม โอเคครับเดี๋ยววันหลังมารีวิว รถตัวเองให้ดูนะครับผม วันนี้ขอบคุณครับ